วันนี้นะคะเจนจีจะพากิสโมมาเที่ยวค่ะ นอกจากที่นี่จะเป็น pet friendly แล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็น pet park ด้วยนะคะ มีน้องหมาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเจนจีจะพากิสโมไปเจอกับเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงไปเลย มาเลยค่ะ เข้าข้างในดีกว่าวิน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นสีขาวหมดเลยตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นขาวขาว feel แบบมินิมอลแล้วก็จะมีต้นไม้ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเครื่องดื่มเยอะมาก ที่นี่นะคะ นอกจากจะมาดื่มเครื่องดื่มแล้วนะคะ มาถ่ายรูปน่ารักมากๆเลยนะคะอ่านอกจากจะมีพวก soft drink ต่างๆนะคะละมุนละไมก็มีกาแฟด้วย จริงๆขอเป็นกาแฟละกัน
คุณจันจีชอบแบบไหนคะ
จริงๆชอบแบบ nutty นิดนึงค่ะ แต่เปรี้ยวได้นิดหน่อย
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นแนะนำเป็นอันนี้นะคะเปรูนะคะเป็น nutty แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดนิดนิดหนึ่งค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ งั้นขอเป็น เปรูได้ค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ นี่นะคะ เวลามาคาเฟ่แบบนี้นะคะ เราควรจะพก snack มาให้น้องหมาของเราด้วยนะคะจริงๆพกนี่เลยค่ะ Jerhigh Stick รส chicken banana นะคะ เป็น real chicken meat ด้วยค่ะ เป็นสูตร beauty เพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ ช่วยบำรุงขนนะคะบำรุงสายตา แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะกิสโมก็ชอบมากๆเลย ระหว่างรอที่จะทานอาหารมื้อหลักของเขาค่ะ นี่เอาไปแหละ ดูสายตาเขาเซ นี่นะคะจริงๆก็ได้มาแล้วนะคะ drip drip แบบร้อน หอมมาก กิโมอุ๊อร่อย
ค่ะน้องจันจีมาแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ กิโมทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
มาค่ะ
โอ้เน่เน่ทุจ้าอย่างรุนแรงทุ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงที่นี่ดีกว่าค่ะ Red Swamp Plantation and Cafe ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Red Swamp Plantation and Cafe ต้องถามอีกเหรอ ต้นไม้เต็มไปหมดขนาดนี้
ก็อย่าง Red Swamp นะคะมาจากคำ red แปลว่าสีแดง swamp คือหนองน้ำนะคะแล้วที่เนี่ยคือตำบลหนองน้ำแดงค่ะทั้งเขาใหญ่คือจะเป็นตำบลหนองน้ำแดงเราก็เลยเห็นว่ามันมันมันคือที่มาของของอำเภอนี้ตำบลนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอามาตั้งชื่อร้านค่ะ
ใช่ ค่ะ อ่า หนองน้ำแดง ก็เก๋ๆเลย Red Swamp
ใช่ค่ะชอบปลูกต้นไม้แล้วก็มีช่วงที่แบบไม้ด่างกำลังฮิตก็เลยแบบ
ที่มันโอ้แพงๆ
ใช่ค่ะตอนนั้นตอนนั้นก็หน้ามืดตามัวเหมือนกันค่ะแบบว่าเออแต่คือเราซื้อเพราะเราชอบไม่ได้ซื้อเพราะว่าแบบเอามาขายหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นซื้อเพราะชอบล้วนๆค่ะค่ะ
ชอบ อืมอืมอืมและที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ที่เป็น pet friendly ด้วย
ใช่ค่ะ
และที่นี่ก็คือเรียกว่ายังไงคะสไตล์การ ตกแต่งของที่นี่คือมินิมอล
ก็ ใช่ค่ะก็เน้นเป็นสีขาวจะได้ดูแบบสบายตาอะไรเงี้ยเวลาลูกค้ามาใส่ชุดสีอะไรมันก็
เข้าไปหมด
ดูเข้าไปหมดแล้วก็มีต้นไม้ของเรามันจะทำให้ต้นไม้ดูเด่นขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
แล้วก็เอ่ออย่างผนังเนี้ยเราก็ทำให้คล้ายๆกับโรงเรือน
อ่าใช่ใช่ใช่
จะได้ดูแบบเป็นแนวแนวทางเดียวกันอะไรประมาณนี้ใช่
เข้ากับคอนเซปต์ของว่า plantation นั่นเองจริงก็คือที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่ก็ยังมีแบบว่าฟาร์มสุนัขด้วยเพาะพันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะใช่ เพาะ ใช่เพาะพันธุ์ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันแต่เราพูดถึงที่นี่ก่อนพูดถึงเด็กๆที่อยู่ที่นี่ก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
อ่ะมีใครบ้างเอ่ยนี่สองตัวนี้
คนนี้ชื่อน้องถุงทองค่ะเป็นปอมเมอเรเนียนค่ะ
ถุงทองน่ารักมากเลย เอ้ยอ้อนสุดๆสวยน่ารักนะคะ
สวยน่ารักแบ๊วๆคนนี้ก็ชื่อน้องฟาโลค่ะ
ฟาโลอายุเท่าไหร่คะ
อายุหนึ่งขวบห้าเดือนค่ะ
ขวบ ค่ะและอีกตัวหนึ่ง
โอ้คนนู้นคุณพ่อคาร์ลอสค่ะเป็นว่าที่คุณพ่อ
ว่าที่คุณพ่อคือ
ใช่ตอนนี้มีตัวเมียที่ผสมอยู่กำลังท้องคือใกล้คลอดช่วงเร็วๆนี้แหละค่ะนี่ชื่อน้องคาร์ลอส
เออ แล้วแต่ละตัวนิสัยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขี้อ้อนค่ะทุกตัวแหละค่ะขี้อ้อนเนี่ยขี้เล่น
อ้อนเนี่ยอ้อนมากคือปอมก็จะอ้อนแต่เนี่ยมาเจอแล้วคือถุงทองคืออ้อนมากคือเราเลือกจากอะไรคะอันนี้คือไม่ได้เพาะขึ้นมาเราไปซื้อมาใช่ไหมคะ
เห็น ใช่ใช่ค่ะอัน
แล้วเขายังไงเห็นเขาแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เห็นแล้วก็โดนตกเลยค่ะคือหน้าเขาแบบว่าพาหนูกลับบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกเลย อ๋อ เขามาอ้อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ้อนวิ่งกระโดดให้ดูต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็เลยหลง้ค่ะ
โอ ค่ะ
ส่วนคนนี้ก็หลงสายตาเขาค่ะ
ยังไงหน้าหมีหมี
ตาหวานมาก น้องคนนี้คือจริงๆหน้าหน้าเขาอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่นะเขาเป็นทรงฟ็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถูกใจคือสีเขาอะค่ะ
ว้าย อืม สีเขา
ยิ่ง ใช่ตอนเด็กเขาแบ๊วมากแบ๊วแบบ เกินบรรยายจริงๆเห็น
เกินบรรยาย
เห็นแล้วคือแบบโดนแล้วแหละคนเนี้ยค่ะ
แล้วแต่ละตัวเป็นไงบ้างคะมาอยู่ที่ร้านบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะพอเวลาลูกค้าเข้ามาอย่างเงี้ยเด็กๆเขาก็จะแบบว่าขอเล่นน้องหมาได้ไหมอะไรเงี้ยก็จะเอาตัวเล็กๆมามาปล่อยให้ให้เล่น
อืม เขาก็ต้อนรับแขกเป็นพิเศษเลยตัวไหนคือสุดๆเจอแขกแล้วแบบโดนตกแบบสุดๆเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม คนนี้คนนี้
ถุงทองอ่ะอืม
คนนี้คือเด็กๆชอบมากเพราะว่าเขาน่ารักตัวเล็กอุ้มง่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีก็จะปล่อยเอ่อร็อตไวเลอร์มาให้เด็กๆเล่นด้วย
อืมค่ะ ค่ะ รอตไวเลอร์
ซึ่งร็อตไวเลอร์ของเรา friendly ไม่ aggressive ใช่ค่ะเขาน่ารัก
แบล คือที่นี่คอนเซปต์สุนัขที่นี่คือแบล
ใช่ <laughs> มามาหลายครั้ง
แล้วต้อนรับแบบว่าสัตว์สายพันธุ์อื่นไหมคะแมวเอยนกเอยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นนะคะใช่ไม่ได้จำกัดคือขอแค่เขา
ไม่ได้จำกัด ดูแลให้ดูแล่เขาให้ดีอย่าให้เขาแบบว่าหลุดออกมา
ใช ใช่ค่ะ ใช่แล้วคือเป็นสัตว์ที่ไม่ทำร้ายคนอื่นแค่นั้นก็พอแล้วอะค่ะ
อ๋อโอเค จริงๆทราบมาว่ามันมี pet park ด้วย pet park หรือว่าคาเฟ่เกิดขึ้นก่อนกันคะ
ใช่ ค่ะ คาเฟ่ค่ะแต่ว่า pet park เนี่ยคือมาที่หลังพี่แล้วก็แฟนนะคะชอบเลี้ยงหมาชอบเลี้ยงน้องหมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วทีนี้พอมันเริ่มปริมาณเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เลยจ้างคนเลี้ยงมาใช่ไหมคะเสร็จแล้ว ก็เลยมานั่งมองกันว่าเออไหนๆเราก็มีคาเฟ่แล้วอะไรเงี้ยเราทำไมไม่ทำเป็น pet friendly ไปเลยเผื่อลูกค้าที่เขาแบบอยากพาน้องหมามาเที่ยวด้วยอย่างเงี้ยจะได้ได้เข้ามามาเที่ยวมาพาน้องหมามาเปิดหูเปิดตาก็เลยเอองั้นก็จัดโซนให้น้องหมา
ก็ตามกฎของการมาคาเฟ่นะคะ
ใช
ก็ดูแลสัตว์ของเราให้ดีนะคะ
่
ไม่ว่าจะเป็นไซจูงหรือว่ารถเข็นโอบิอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเตรียมมาให้พร้อมเพื่อที่จะแบบว่าให้สุนัขของเราอยู่ในที่ของเราแล้วจะได้แบบว่าไม่รบกวนแขกคนอื่นๆนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกับน้องหมานะคะ ที่ Pet Park นะคะจริงๆขออนุญาตทานของหวานให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไปเจอกันตรง
ได้เลย
Pet Park ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำพี่ไอซ์ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มใช่ค่ะสามี
สามี สามี สามีของพี่แอนนะคะอ่ะสองตัวนี้
ครับ
ค่ะ
คือใครคะ
อันนี้คือน้องช็อกชิปค่ะ
ช็อกชิป
น้องช็อกชิปเป็นเพศเมียเป็นคุณแม่มาแล้วหนึ่งคอกส่วนนี้คือน้องอาเธอร์เป็นผู้ชายค่ะ
ใช่ เป็นผู้ชายนะคะ
อันนี้พ่อพันธุ์ในอนาคตครับ
ใช
พ่อพันธุ์ในอนาคตเล่ยเหรอคะ
กำลังกำลังบิว
เขาอายุเท่าไหร่คะแต่ละตัว
อ่าตัวนี้ขวบครึ่งเกือบสองเกือบสองขวบแล้วครับตัวนี้ยังไม่ขวบเลยกำลังจะขวบแล้ว
อืม ยังไม่ขวบเลยอ๋อพี่ไอนี่ก็คือเป็น
ใกล้จะครบขวบแล้ว
pet lover เหมือนกันเหรอคะ
ใช่นี่ตัวตั้งตัวตีเลยค่ะ
มากครับ
มากเลยเห็นแล้วแบบเห็นแล้วเสียงสองเลยไหมคะ
ชีวิตชีวิตไม่เคยขาดหมาครับครับ
เหมือนหนูเลย
เพราะคุณพ่อเขาก็ชอบเลี้ยงหมา
ใช่ไหมมันต้อง
<laughs> ใช
ใช่
่
เกิดจากครอบครัวของเราเนอะที่แบบว่าชอบสัตว์เลี้ยงก็จะแบบ
ใช่ครับ
ส่งมาต่อรุ่นลูกโอเคเพราะฉะนั้นเราพร้อมแล้วที่จะไปดูที่
ใช่
Pet Park นะคะว่าจะมีสายพันธุ์อะไรอยู่ที่นี่บ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามีลูกสุนัขไม่ไม่ไปแล้วเร็ว
ได้เลย มีค่ะ
พาค่ะนำเลยค่ะนำเลยค่ะ
Let's go ไปเลยครับ
ไป
ตรงนี้ก็คือ Pet Park ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอนาคตจะมีเอ่ออุปกรณ์มาลงอีก
อันนี้คือสำหรับฝึก dog agility ด้วยเหรอคะคือนี่สำหรับสุนัขของเราหรือว่าของใครคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ของเราโดยเฉพาะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่ามีลูกค้าต้องการจะเอามาฝึก
อ๋อคือเรา
agility ก็สามารถเอามาฝากได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะมาฝากได้
มาฝากได้ก็คือมีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ไม่ได้ฟรีนะจ๊ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงทุกตัวที่นี่ก็จะมีการฝึก dog agility ด้วยเพื่อให้เขาจะได้แบบว่าใช้แรงให้หมดเนอะเพราะแต่ละตัวก็คือ่ไม่ใช่
ใช่ ค่ะ ใช่ใช
Border Collie อย่างเดียวยังมี Rottweiler ด้วย
ใช่
ใช่
ปอมเมอเรเนียนด้วยมีอะไรอีกนะคะ
แล้วก็เยอรมันเชพเพิร์ดค่ะ
German Shepherd
เอ่อเยอรมันเชฟเพิร์ดกับรอตไวเลอร์ก็จะฝึกเอ่อ basic obedience เบื้องต้นก่อนก็พวกเดินชิดนั่งหมอบคอยธรรมดาแล้วก็อาจจะมีเดินประกวด
อืม อ่า เดินมากวดด้วย
จัดทรงหน่อยนึงครับ
อ๋อถ้าใครอยู่แถวเขาใหญ่แล้วอยากฝึกสุนัขก็มาที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยเต็มเลย โอ้โห สนสุดๆ แล้วนี่ก็คือในส่วนของร็อตไวเลอร์นะคะ แล้วก็เจอร์มันเชพเพิร์ดนะคะ มีข้างหลังหลายตัวเลยแต่นี่เอาออกมาสองตัวนะคะ แล้วก็มีครูฝึกด้วยอ่ะสองตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้ชื่อน้องเซเก้ค่ะ
เซเก้
ตัวนั้นชื่อน้องเรมี่ค่ะ
กับ เรมี่ทำไมเราถึงเอาเซเก้กับเรมี่ออกมาคะ
อ่าเรียบร้อยสุดครับ
เรียบร้อยสุด
ใช่ครับ
ได้สมมติใครที่มีร็อตไวเลอร์อยากจะมาฝึกที่นี่ได้ไหมคะ เพราะว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่าร็อตไวเลอร์ของเขาจะแบ๊วเหมือนที่นี่หรือเปล่า
ก็ก็สามารถเอามาฝึกได้ครับแนะนำก็ตั้งแต่อายุแปดเดือนเป็นต้นไป
แปดเดือนดีกว่าเนอะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะจะเริ่มจะเริ่มนิ่ง
นอกจากนี้คือทั้งหมดนี้ก็คือเพาะด้วยไหมคะ
ใช่ครับสายพันธุ์ที่เราตั้งใจเฉพาะก็มี Rottweiler German Shepherd Border Collie แล้วก็ปอมมีสี่สายพันธุ์หลัก
อยากทราบว่าที่เนี่ยขายตัวละเท่าไหร่
ๆอ่าก็
ถ้าเราขายเนี่ย
ก็ก็จะเริ่มต้นสำหรับ Border Collie จะเริ่มต้นที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับผม
แล้วสีมันต่างกันยังไงอะคะคือตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยต่างไหมคะราคา
อ่าตัวผู้ตัวเมียจะไม่ต่างครับจะต่าง
ไม่ค่ะ
อืม
ที่สี
สี
ราคาจะต่างที่สี
แล้วคุณแม่นี่เป็นสีน้ำตาลไม่ได้เลยคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฮันนี่ค่ะ
ฮันนี่ฮันนี่
ไม่ได้สีคุณแม่เลยค่ะ
เออคุณ
ตาก็สวย
ฮันนี่เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงอยู่ดีเป็นแม่พันธุ์
ฮันนี่นี่อ่า เป็นเป็นแม่พันธุ์สาย agility ตัวเดียวของบ้านที่คึกมากฝึก agility ได้ดีที่สุดแล้ว
อืมนอกจากนี้นอกจาก Border Collie ก็ยังมีปอมเมอเรเนียนที่กำลังจะมา อัน
แบ็ค
ใช่
นี้มีคน
แฮน
ค่ะ
จองไหมคะหรือยังคะ
ยังเลยค่ะยัง
ยังยังครับ
ยังเลย
ครับ
ยังไม่ได้ประกาศใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ประกาศ
ค่าใช้จ่ายที่จะเลี้ยงสุนัขแต่ละสายพันธุ์แต่ละตัวเนี่ยมันควรจะมีงบประมาณเท่าไหร่ในแต่ละเดือนที่สามารถเลี้ยงเขาได้แบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีแนะนำหน่อยค่ะ
ครับ ได้ครับอ่าเอาเป็น
ค่ะ
Border Collie ก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
Border Collie เนี่ย คือมันก็แล้วแต่เจ้าของอะเนาะแต่ว่าสำหรับเจ้าของที่ ต้องการฝึกน้องด้วยก็นอกจากค่าอาหารที่จะมีค่าใช้จ่ายอย่างน้อยก็ สำหรับหนึ่งตัวก็จะประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเฉพาะค่าอาหาร
ค่ะต่อเดือนเหรอคะ
ไม่รวม ต่อเดือน
อือฮึ
จะมีค่าฝึกน้องหมาอีกประมาณเดือนละ สี่ถึงห้าพัน บาทสำหรับตามทั่วไป
ค่ะ
แล้วค่าอาบน้ำ ถ้าอยากอาบน้ำน้องเองก็ไม่เสีย
ไม่เสีย
แต่ถ้าเอาไปอาบก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาท
ต่อครั้ง
อาบเดือนละกี่ครั้งคะ
อย่างอย่างน้อยที่สุดควรจะสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง
อ่าค่ะ
แต่แปรงขนคือ
แต่งเองได้
แปรงเบื้องต้นวันเดียว
อืม
ทุกวันวันละครั้ง
ค่ะ
แล้วก็มีค่าวัคซีนอีกนิดหน่อย
วันละครั้งเดียวนิดหน่อย ค่าวัคซีนอีกก็เดือนอ่ามีมีค่ายาถ่ายพยาธิครับประมาณเดือนละ
อ่า
สี่ถึงห้าร้อย บาทรวมๆแล้วก็
ต่อเดือน
ประมาณห้า
ประมาณสามไม่ไม่เกิน ห้าพันบาทครับ
ไม่เกินห้าพันบาท
ไม่เกินห้าพันบาท
ประมาณนี้ก็แล้วแต่
แล้วอย่างปอมเมอเรเนียนล่ะคะ
ปอมดูแลง่ายมากนะสำหรับผมนะผมก็ก็เดือนหนึ่งก็ไม่เกินสี่ห้าพันเพราะว่าเขาดูแลได้ง่ายมาก
สี่ห้าพัน จริงๆก็ต่อเดือนประมาณสี่ห้าถึงหกพัน แต่ว่า
ใช่
มันฟังแล้วน้อยนะคะ แต่หลักๆ แล้วมันคือเวลาที่จะให้เขามากกว่า
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
คือถ้าสมมุติเรามีตังอย่างเดียว แต่เราไม่มีเวลาดูแลเขาเนี่ย ทุกอย่างก็จะเบิ้ลขึ้นไปอีกพังพินาศอีก สี่ห้าพัน บวกกับความใส่ใจด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่หาที่เที่ยวไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ มาที่เขาใหญ่นี้ก็แวะมาที่ Red Swamp Plantation and Cafe นะคะ รวมถึง Pet Park ได้เลยค่ะ ให้พี่ๆฝากร้านกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ทางร้านเราก็จะมีทางมีร้านกาแฟนะคะชื่อ Red Swamp Plantation and Cafe แล้วก็มี Pet Park ที่สามารถพาน้องหมาเข้ามาวิ่งเล่นได้นะคะหรือจะเป็นน้องแมวหรือเป็นสัตว์เลี้ยงที่
อื่นๆก็ได้
ใช่ค่ะที่เป็นมิตรกับ
จะเป็นงูก็ได้ หรืออะไรก็ได้แต่ขอให้ควบคุมได้เนอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใครที่มาใช้บริการคาเฟ่นะคะแล้วพาสัตว์เลี้ยงมาก็สามารถพามาวิ่งเล่นได้ หรือว่าใครที่มาพักที่เขาใหญ่แต่ที่โรงแรมไม่สามารถจะให้สุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเข้าได้ก็มาฝากที่นี่ได้
เข้าได้
เพราะว่าที่นี่ก็รับฝากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ในเพจ Red Swamp Plantation and Cafe หรือ Red Swamp Kennel ก็ได้ค่ะ
อ่า
มีเพจสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสนุกมากๆเลยค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
มีความสุขมุ้ยสุดๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะที่แวะมา
ขอบคุณค่ะ ค่ะ